เทศกาลว่าวแต่ดำๆข้างบนนั่นคืออะไรก็ไม่รู้ เห็นแต่งู โรบินสันราชพฤกษ์ เดี๋ยวเย็นกว่านี้เขาน่าจะขึ้นเยอะกว่านี้นะ บ๊ายบาย อ้าวเดินไปธรรมศาสตร์แฟร์หัวหาที่จอดรถยากมากเลย ยากสุดๆนะไม่มีที่จอด ที่จอดไม่เพียงพอ ไม่เป็นไรไม่ไกลขนาดนั้น โอเคมีที่ ขี่จักรยานด้วย ที่นี่ใหญ่โตมโหฬารเลยนะเขาจัดตรงยิมเนเซียม ตรงที่มาหล่อพระกันวันนั้น มีใครได้ชมคลิปหลวงตามาไหม เรามาแถวละแวกนี้แหละตรงยิมเนเซียม คนเยอะเลยเยอะมาก อาจจะไม่เยอะแต่ไม่มีที่จอดแต่คนรถก็เลยเยอะนะ มีลานเล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วยโอ้โห ธรรมศาสตร์แฟร์คลองรังสิต ตรงนี้คลองรังสิตเริ่มมีแต่ของกินนะของกินเยอะเลยมีสะพานด้วยคลองรังสิต อ๋อ มีคลองด้วย แคบหมู ลูกชิ้น ก็คือของกินนั่นเอง น้ำปั่น ผลไม้ บ้านฝอยทอง หาอะไรกินอ้วนๆดีกว่า อะไรเอ่ยขนมเหรอหนูก็เลือกใส่ถาดลูก อาลัวกุหลาบเอาไหมกินไหมลูก เลือกสิ
น่ารักมากเลยมินิมากเลยอ่ะ
คนเยอะคนเยอะ อ๋อลูกชุบลูกชุบ10 บาท ลูก ก็ไปเลือกสิหยิบมา ถือถาดไว้หนูถือถาดไว้ลูกนะถือถาดไว้นะ อันไหนอันไหนลูก นี่เหรอพริกเหรอ โอเค ว้ายพริกล่วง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  โอ้โห กินให้อ้วนไปเลย
105 บาทค่ะ
105 บาท ไป105 บาท
ถือให้ไหมถ่ายให้
น้ำพริกหนุ่มข้าวไข่เจียวโอ้โห ไปค่ะตลาดน้ำย้อนยุค ฟู้ดแฟร์โหคน สวัสดีคนเยอะมาก เลือกเข้าไม่ถูกเลย รูไหนก็คนเยอะไปหมด ตรงนี้ลานพญานาคนะ เจอแต่มังกร ของจุกจิกโอ้โหมีสตาร์บัคด้วยมือสองเหรอสตาร์บัคสตาร์บัค ไปดูสตาร์บัคดีกว่าเดี๋ยว โอ้โหเสื้อ โอ้โหน่ารักเชียว ตรงนี้ของจุกจิกใช่ไหมเนี่ยนั่นไงน้องรันพี่วัน มีอะไรแพนด้า แว่นตา โอ้โหร้าน10 บาท ยังไม่ได้กดเลย อ๋อมีไงอ๋อลาพญานาคนี่ไงพญานาคมีดนตรีนะ แต่ละวันคนก็จะมาไม่ซ้ำกันโอ้ โหของเล่น พี่วันน้องรันเลยวัยแล้วลูก เลยวัยแล้วเลยวัยแล้ว อ๋อมีของเล่นด้วยไปเล่นดีกว่า ไปดูดิ มันเล่นอะไรได้มั่งอ๋อมีระบายวาดรูปด้วย100 บาท เหมือนไหมเหมือนไหม โฟโต้บูธ อะไรหมูกระทะเหรอกาฟิลหมูย่างเกาหลีโอ้ โอ้เป็นงานที่ครบครันเลยมีไต่ถังด้วย โอ้โหโอ้โห
ยังไงกันวันนี้ยังไงกัน
โอ้โห โอ้โห50 บาท เด็กเล่นได้ไหมเนี่ย โอ้โหคน
โอ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงไหวไหมเนี่ย
ระบายสี มีระบายสีด้วย ทิมเบอร์แล อืม
เอาแถมหน่อยไว้กินแถมหน่อยไหวหรือเปล่าแถมหน่อยสไปเดอร์แมนขอบคุณมากมายแต่เราได้จ้ะ
โอ้ ไม่ต้องไปถึงดรีมเวิลด์ ที่นี่มีครบ
เอาให้อีกที
บ้านลม รถบัมโอ้โหโบราณมาก <laughs> แล่นเรือในน้ำ โอ้มีบ้านผีสิง นี่อะไร ยิงปืน เจลอะไรเนี่ยเจล ประดับแก้วเหรอ เจลใส่แก้ว เนี่ยเหรอ อ๋อ เอาไว้ไหนนะลูกไปบ้านผีสิงดีกว่า เข้าไหมลูก ตกแต่ง อ่ะน้องเลือกมาลูกเอาหอยหาย หนูไปเลือกมาก่อนลูกเลือกใส่มือก่อนแล้วค่อยใส่รวดเดียวเนี่ยมีลูกปัดเต็มเลยนะ คิดเป็นเงินนะทุกอย่าง 2ตัว 5 บาทมั่ง
แป๊บนึงนะ แล้วขอใส่เพิ่มอีกแถวหนึ่งได้
เออได้ไม่เอาไปเก็บ
สนุก
สนุกไหมพี่น้องสนุกไหมลูก สนุกไหม เอามองกล้องมองกล้องโหยูทูบเบอร์ บ๊ายบายเดี๋ยวไปหาของกินกันนะ นะ ของเล่นโอ้โห ไป ถูกใจเด็กๆมากเลย เล่นได้หลายอย่างเลยเด็กๆไม่ใช่มีแค่ปลาเป้านะ สนุกเลยบ้านบอลนี่ก็เขาก็แยกเด็กกับผู้ใหญ่นะไม่งั้นเหยียบกันแย่เลย อันนี้ก็อันละ120 บาทนะ ใส่เจลใส่เทียนให้ไฟดับเอามาจุดกันดีกว่า โอ้โห น่าเล่นเชียว กลัวจะได้เหลือเกิน <laughs> เอากระดาษจับ <laughs> ไปเถอะไป ขนมโบราณ โอ้โห สลาก เคยเล่นตอนเด็กๆนะได้เงิน5 บาทโอ้โหดีใจใหญ่เลยกำไร5 บาท ไม่เคยเล่นตอนเด็กๆสลากแม่เอาไปขายกับ พี่ๆน้องๆ กินผักยังไงให้อ้วน <laughs> เอาไหมเอาผักไหมลูก2 อย่าง 40ระวังร้อนลูก กินผักแล้วอ้วนร้านนี้ไง เอา อ้าว20 บาทเอาจ่ายพี่เอาอันนี้อันหนึ่งค่ะราดซอสเอง
หยิบแก้วเติมท็อปปิ้งได้เลยค่ะลูก
หยิบเลยลูก เอาคนละแก้วเหรอโอเคเดี๋ยวแม่หยิบตังค์ให้ ใส่ท็อปปิ้งเองใส่ท็อปปิ้งไอ้พี่หยิบก่อนเดี๋ยวแม่จ่าย โอ้โหไม่ต้องใส่เยอะลูกเดี๋ยวกินไม่ได้ พอแล้วพี่พอพี่หยุดเยอะเกินเยอะเกินนะ โอเคไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวกินไม่เดี๋ยวมันหล่นลูกโอเคถือทิชชู่ไว้เดี๋ยวเช็ดปาก กินในดงไผ่ลูกโอ้มีไดโนเสาร์ยักษ์ด้วย หาไดโนเสาร์ยักษ์ <laughs> นั่งกินตรงนี้แหละลูกยืนกินกันไม่มีที่ เด็กเต็มเลย หาไม่เจอไปหาร้านน้ำกันไปลูกหาไม่เจอเลย ไม่ได้ มอเตอร์ไซค์ก็ยังคงไต่ถังอยู่อะไรนะ
ได้แล้วมันมุดไปได้
เออเหรอได้ไปดิ โอเคไม่เอาระวังไฟดูด เอาไปพ่นไฟสตรอเบอรี่แฝง เนาะเขาพ่นไฟให้ โอ้โหสตรอเบอรี่มาทั้งสวน นี่แหละสตรอเบอรี่มาโล พ่นไฟค่ะพ่นไฟ โห น่ากินเลยได้แล้วพี่ดีมากขอบคุณค่ะ29 บาทสองไม้สองไม้ ขายรองเท้าอาหาร โอ้โหนมเป็นแท่งเลย สนุกมากเลย ของกินเพียบไม่ซ้ำกันเลยนะก็คือทุกเมนูทุกร้านเนี่ยก็คือ ทำได้น่ากินมากน่าแบบน่าเดินเข้าไปนะ อร่อยอร่อยทุกร้านเลยใครไปก็ลองดู แล้วก็เขาก็คัดแบบโซน TikTok นะดังใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยก็ไปกินกันได้เลยเนี่ย โอ้โห ควรค่าแก่การมาจริงๆไม่ลืมมามีเสวียนะโหคน ล้นออกมาเลย <laughs> ทำอะไรกันคะ ฟังยิมเนเซียม4ครบครันนะมากันได้เลย ควรค่าแก่การมา โอ้โหชุด ชุดน่ารักเชียวเอ้ย30 บาทได้ไง มีระบายสีด้วย วันนั้นตรงนี้ยังหล่อพระอยู่เลยอะ <laughs> ไม่ชินทาง ไม่ชินเลย นี่ขายรองเท้า ตรงนี้ก็จะเป็นของประมาณนักศึกษามาขายนะ อันนี้ไม่ใช่เดินเข้ามาจากตรงนี้เข้าไป ลูกโป่ง สำเพ็งอะลูกนี่สำเพ็งอะลูก ไปที่สำเพ็งไม่เคยพอต้องกลับมาร้านพวกนี้อีกนะ บางอย่างเราก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อจากตรงไหนกัน น่ารักเชียวฮะ ถือไว้ก่อนนะ ธรรมศาสตร์เแฟร์ครั้งที่ 1ให้10เต็ม10เลย